ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มื้อนี้ผมนครตะล่อนวัวนะครับมาอยู่ที่ อ่าคอกวัว ของน้องบีนะครับ นะครับหรือบีบีฟาร์ม นะครับมื้อนี้ นะครับมาคอกน้องบีสวัสดีครับน้องบีครับ
จ้า
นะครับนี่คือน้องบีเด้อ นะครับมื้อนี้มาเบิ่งนะครับน้องบีสิมีงัวนำเสนอให้พี่น้องเนาะนำเสนอให้พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อ
จ้า
เอานี่น้องบี นะครับอ่าบาทนี่ อยู่บ้านไหนก่อนน้องบีของ
บ้านโนนปลาเข็งจ้า
คอกน้องบีเนาะ
จ้าบ้านโนนปลาเข็งตำบลภูเขาทอง
บ้านโนน
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
บ้านโนนปลาเข็งตำบลภูเขาทอง
จ้า
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
จ้า
อันนี้คือพิกัด คอกงัวน้องบีนะครับเด้อ เอา บาทนี้น้องบีเสนอตัวใดก่อนครับ
เอา อ่าสาวน้อยก่อนก็ได้จ้า
เอาแม่สาวน้อยเนาะ
จ้า
น้องบีแม่สาวน้อยนะครับ
จ้า
สีแดงๆเลยครับติดแสงแดดสวยๆแม่สาวน้อยน้องบีเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อ่าเปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทจ้า
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับเด้อ สามหมื่นห้าพันบาทเป็นแม่สาวน้อยเพิ่นจักเดือนแล้วเนาะน้องบีนี่
สิบเอ็ดเดือนจ้า
โอ้งวดสิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือนนะครับอีกเดือนเดียวกับปีนึงเนาะส้นปีผู้ดีแล้วเนาะ
จ้า จ้า
สิบเอ็ดเดือนนะครับเด้อ สิบเอ็ดเดือน อ่าเพิ่นสูงเท่าไหร่น้องบี
สูงร้อยสามสิบจ้า
ร้อยสามสิบวัดแล้วเด้อครับเด้อแน่นอนแล้วครับน้องบีวัดแล้วมีแต่รับเม็ดอย่างดีครับวัดแล้วร้อยสามสิบเด้อแมนสาวน้อย
วัดแล้วจ้า
นะครับสิบเอ็ดเดือน เอาเพิ่นกำลัง <laughs> ตื่นกล้องผมครับอืมว่าท่านไหนมีผู้มาเยี่ยมปันใดอยู่นี่เพิ่นที่ตื่นกล้องเอา นะครับความสูงได้เอา เนื้อหนังดีนะครับเด้อเอา เอาร่ำโตก็ถือว่าเง่านะครับเด้อเอาสีแดงแล้วน้องบีเนาะ
จ้า
แข้งขาบ่มีแต่มีน้องบีเนาะ
บ่มีตำหนิประกันให้จ้า
อืมแข้งขาดีเด้อขาทกขาถอนบ่ได้เด้อครับเด้อ
จ้า
เอานี่ย่างให้เบิ่งเลยย่างสวยๆนี่ละ อืม โคนหางใหญ่เครื่องดำเนาะน้องบีเนาะ
เครื่องดำจ้า
อืมเครื่องดำหางยาวเลย
จ้า
เอานี่นะครับเด้อถือว่าเป็นแม่สาวที่สมบูรณ์แล้วครับเด้อสิบเอ็ดเดือน เอาเบื้องหน้าเพิ่นจักน้อยนะครับเด้อเอาขอบหูดำเนาะน้องบีเนาะ
จ้า จ้า
ขอบหูดำข้อดำเครื่องดำถือว่าได้เครื่องน้องบีเนาะ
ได้เครื่องจ้าหน้าสวยดีจ้า
ได้เครื่องเลยครับเอาหน้าสวยนะครับนี่แม่สาวน้อยนะครับเด้อเอาพี่น้องเบิ่งคักๆใส่แสงแดดครับ เอาถือว่าโบนแหละครับได้เครื่องนะครับเด้อ เอาแม่สาวน้อยสิบเอ็ดเดือนครับน้องบีนำเสนอเป็นตัวแรกเด้อเอาเปิดไว้ที่สามหมื่นห้าเนาะน้องบีเนาะ
จ้า
อืมเอาถือว่าสมบูรณ์พี่น้องเบิ่งคักๆครับ
ถ้าอยู่ไกลก็ส่งฟรีจ้า
โอ้ถ้าอยู่ใกล้ส่งฟรี นะครับถ้าอยู่ใกล้ส่งฟรีเนาะน้องบีเนาะเอา
จ้า
สามหมื่นห้าเนาะน้องบีเนาะ
จ้า
ต่อรองได้น้องบีเนาะ
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้ใกล้ๆไปส่งฟรีนะครับ
จ้า
เอา ต่อไปแม่ต่อไปน้องบีจะเสนอ
แม่ลูกแรกจ้า
แม่ลูกแรกบ่น้องบี
จ้าจ้า
นั่นบ่ครับลูกเพิ่นบ่
แม่นจ้านั่นจ้าลูกเพิ่น
เป็นลูกตัวเมียเนาะลูกสาวนะครับเด้อ
จ้า
เอาแม่ลูกแม่ลูกเอาลูกเพิ่นพูดกำลังกินหญ้าอยู่ครับ อันนี้เป็นหมองเลี้ยงนะครับเด้อเป็นหมองเลี้ยงของเพิ่นเป็นโพ้นครับคอกเพิ่นอยู่หุ่นครับคอก นะครับเป็นฟาร์มนะครับ บี บี ฟาร์มเด้อเป็นคอกเพิ่นอยู่หุ่น อันนี้หมองเลี้ยงเอาแม่ลูกเลยนี่
จ้า
ลูกสีแดงเปิดไว้เท่าไหร่ละ น้องบี
อ่าเปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทพร้อมส่งค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นลูกตัวเมียเนาะล่ะเนาะ
ลูกตัวเมียจ้าลูกตัวแม่
อืมเป็นลูกแรกบ่ครับบ่
ลูกตัวแรกเลยจ้า
อืมเป็นลูกตัวแรกเลยนะครับเด้อเป็นตัวเมียอย่างดีเลยเป็น ลูกไผ่ล่ะนี่
อ่าลูกของ
อืมมีใบนะครับเด้อมีใบมีหลอดเด้อใบเกิดมี
มีมีจ้า
นี่ครับมีใบมีหลอดเด้อนี่หลอดเพิ่นนี่ใบเพิ่นเป็น อ่า ชานบอนสัน เอส วาย หนึ่งหนึ่งเก้านะครับเด้อชานบอนสันครับเป็นบามันแดงนะครับลูกเพิ่นเด้อ
ได้สามเดือนจ้ะ
บามันแดงใบเกิดได้ครับนี่เด้อ วันที่ยี่สิบสี่เกิดเมื่อใดก็ล่ะนี่
พ่อคอหกห้าจ้ะ
อืมพอคอหกห้า
พฤษภา
โอ้พฤษภาหกห้านี่ครับนะพฤษภาหกห้าสามเดือนเด้อลูกสาวเพิ่นเนาะ
ได้สามเดือนจ้ะ จ้ะ
ลูกสาวนี่สามเดือนนะครับเป็นลูกสาวของชานบอนสันนะครับเด้อ ชานบอนสันนี่รหัสเพิ่นคือ เอส วาย หนึ่งหนึ่งเก้าเด้อครับเด้อ เอาสามเดือนพอดีน้องบีเนาะ
จ้า
อืมเพิ่นกระสูงแล้วเนาะน้องบีเนาะเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับลูกสาวเพิ่นนี่
สูงร้อยสามอ่าลูกสาวบ่ได้วัดวัดแต่แม่แม่
อืมโอ้แม่ประ
ได้ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
ประมาณจักร้อยสิบกว่าได้ลูกสาวเด้อ
จ้า จ้า
แม่นี่วัดแน่นอนแหละคือสูงร้อยสามสิบเก้าเนาะ
จ้า
สามสิบเก้าเป็นแม่ลูกแรกนะครับท้องว่างเนาะลูกยังหน่อยเนาะบีเนาะ
แม่นจ้าเพิ่นขึ้นแล้วรอบนึงจ้า
อืมเป็นสัตว์แล้วนะครับลำตัวเง่าดีครับแม่นี่เด้อเง่าดีเด้อ
จ้า ยาวจ้า จ้า
ร้อยสามสิบเก้าเนาะวัดแน่นอนแล้วเด้อแข้งขาบ่มีแต่นี้แล้วล่ะเนาะ
จ้า วัดแล้ว บ่มีตำหนิประกันให้จ้า
อืมประกันให้เด้อประกันให้หางเง่าดีครับอืมถือว่าลากดินเลยหางเง่าเด้อ แม่นี่เครื่องแดงอมดำเนาะบีเนาะ
จ้า
อืมโค่นหาง
แต่ว่าลูกดำค่ะ
แต่ว่าลูกเครื่องดำ
ลูกดำจ้า
อืมลูกเครื่องดำ
ส่งลูกออกมาเครื่องดำหมดเลย
อืมเพราะว่าเป็นลูกของชานบอนสันนะครับ
จ้า
ชานบอนสัน นี่ครับเครื่องดำเครื่องดำลูกนี่จะได้เครื่องดำนะครับเด้อเครื่องดำเอาถือว่า ได้เครื่องนะครับ ลูกเด้อนี่หน้าตาแม่เพิ่นนะครับเด้อ
หูจ้า <laughs> เชื่องจ้า
ถือว่าเชื่องเนาะหนาเลี้ยงแต่ว่าเพิ่นตื่นผมดูสิครับ
อืม
บ่เคยคุ้นกับกล้องมันใดเอาถือว่า
จ้า
สมบูรณ์เนาะแม่ลูกไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเด้อ
เป็นสัตว์แล้วหนึ่งรอบรอบสองให้เจ้าของใหม่เอาไปผสมเอง
อืมเป็นสัตว์แล้วหนึ่งรอบพร้อมจะผสมเด้อเครื่องแดงอมดำครับ
จ้า
แม่นะครับเอาแข้งขาดีเด้อ เอาพี่น้องเอาไปเลี้ยงนี่ย่านแต่แข้งขาโถขาถอนล่ะนอกเวลานะแต่ว่าของน้องบีบ่มี
จ้า บ่มีจ้าประกันให้ค่ะ
รับประกันเด้อ เพราะว่าพี่น้องที่ถามเลยว่า <laughs> งัวนี่เอาไปนี่ย่านแต่ขาโถขาถอนนะนะแต่ว่าบ่มีครับของน้องบีรับประกันเลยเด้อนี่นะครับเต้านมดีเด้อ
<laughs>
เนาะเป็นลูกแรกเนาะบีเนาะ
จ้าลูกแรกจ้า
ลูกแรกนะครับแข้งขารับประกันนะครับบ่มีเลยครับขาโถขาถอนพี่น้องเอาไปนี่ ก็ถือว่าไม่มีเอารับประกันตามนี้
จ้านมนมกับบ่มีติงจ้า
นมไม่มีติ่งรับประกันตำหนิเอาถือว่าเป็นงัวเลี้ยงนะครับ ที่นาเลี้ยงเลย
จ้าเดี๋ยวจูงย่าง
ส่งลูกดีครับนะส่งลูกดีเด้อ
ส่งลูกดีจ้าเดี๋ยวจูงย่างให้เบิ่งจ้า
อืมส่งลูกดีย่างเบิ่งได้ลูกสาวเพื่อนนี่ครับถือว่า
จ้า
สีแดงเลยครับเด้อ
สีแดงด
ให้ลูกดีครับให้ลูกงามเด้อแม่นี่เด้อ
ี จ้า จ้า
ให้ลูกดีนาเลี้ยงครับนาเลี้ยงลำตัวยาวเลยเนาะ
จ้าเดี๋ยวจูงย่างให้เบิ่งก็ได้จ้า
อืมจูงยางให้ดูเอายางสวยๆทั้งลูกทั้งแม่นี่แหละเอา นี่ครับสวยๆนะ เอายางให้เบิ่ง แข้งขาดีครับแข้งขาดีขาทุกขาถอนไม่มีนะครับเอาถือว่าสมบูรณ์ แม่ลูกนะครับเอาส่งลูกดีครับ ลูกเพิ่นเป็นชาญบอนสันเลยครับเด้อ เอช วาย หนึ่งหนึ่งเก้าเอา เปิดไว้ที่
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองเลยเนาะน้องบีเนาะ
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้นะครับเด้อนี่ครับ ลูกสาวนะครับลูกสาวอยู่ที่ลูกสาวต่อรองได้ครับเอา ห้าหมื่นเก้าต่อรองได้เนาะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทจ้า
โอ้
<laughs>
<laughs> โอ้ยห้าหมื่นเจ็ดพันเลยครับเด้อห้าหมื่นเจ็ดพันบาท ใกล้ไปส่งให้เนาะน้องบีเนาะไปส่งฟรีนะครับ
จ้าไก่ไปส่งฟรีจ้า
ใกล้นี่ประมาณจะกิโลน้องบี
ร้อยโลจ้า
โอ้ประมาณร้อยโลนะครับร้อยโลส่งฟรีนะครับมีรถส่งให้เด้อไก่ก็มี
จ้าไก่ไก่กระส่งคือกันจ้า
ไก่ก็ไปส่งมีรถ มีรถส่งให้แต่ว่าอาจสิขอค่าน้ำมันน้องบีเนาะ
จ้า
แต่ว่าร้อยโลนี่ส่งฟรีอ้าวสวยๆครับห้าหมื่นเจ็ดเด้ออ้าว น้องบี แม่ต่อไป
สวัสดีจ้า
โอ้นี่นะ อันนี้ก็เป็นลูกสาวเหมือนกัน
ลูกสาวตุ้มตามจ้า
โอ้ยสีแดงเลย
สีแดงดีจ้าสวย
สีแดงเลยอันนี้ประมาณจักเดือนกลัวบ่ล่ะบ่
สองเดือนจ้า
อืมสองเดือนเนาะ
สองเดือนสวยอยู่
สองเดือนนี่นะครับแม่เพิ่นเด้อพี่เด้อ
ตัวนี้แม่เพิ่น
อืมเป็นลูกสองหรือลูกแรกล่ะ
ลูกที่สองจ้า
อืมเป็นลูกที่สองนะครับลูกผู้ใดครับบาทนี่
จ้า ลูกตุ้มตามจ้า
โอ้ตูมตามมีใบเกิดเด้อครับเด้อ
ลูกของตุ้มตาม จ้า
อ้าว ตูมตาม อ่า ดับเบิลยู เค สองสี่ศูนย์นะครับเด้อเป็นบามั่นแดงนะครับตูมตาม อันนี้คือใบเกิดลูกสาวเพิ่นนะครับมีใบมีหลอดนะครับเด้อนี่ อ้าวเกิดวันที่เดือนหกเนาะมิถุนาเดือนหก
จ้า
สองเดือนกว่าบ่ล่ะ
สองเดือนจ้าสองเดือนกว่าจักหน่อย
อืมประมาณสองเดือนกว่าเด้อลูกตูมตามนะครับเด้อ
จ้า
เอาแม่ลูก ให้ลูกดีเนาะส่งลูกดีด้วยสีแดงนี่เนาะ
จ้าส่งลูกดีจ้า
ส่งลูกดีนะครับแม่สี
จ้า โบ๊ทแม่โบ๊ท
โบ๊ทแม่โบ๊ทสีโบ๊ทนี่แหละเนาะ
จ้า ได้ จ้าได้เครื่องจ้า
สีโบ๊ทขอบหูดำได้เครื่องนะครับถือว่าแม่โบ๊ทนะครับนี่เด้อ ขอบหูดำๆนี่นะครับข้อดำๆเครื่องดำๆเป็นแม่โบ๊ท นะครับให้ลูกสีแดงดีเปิดไว้เท่าไหร่น้องบี
อ่าเปิดไว้ห้าหมื่นอ่าเก้าพันบาทจ้า
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเด้อ นี่ลูกสาวตูมตามไปหาแม่หน่อยไปหาแม่หน่อย <laughs> โอ้ยห้าหมื่น
เก้าพันบาทจ้ะ
เก้าพันบาทนะครับเด้อเอา เป็นลูกเท่าไหร่ของเพื่อนล่ะนี่
ลูกที่สองจ้ะ
เป็นลูกที่สองเนาะท้องว่างเนาะ
ท้องว่างจ้ะ
ท้องว่างอ้างท้อง ลึกดีเนาะ
อ่างใหญ่ดีจ้ะลึกดีจ้ะ
ไงถือว่าลึกดีเด้อ สูงเท่าไหร่ก็น้องบีแม่นี่
เป็นงัวกินหญ้าดี สูงร้อยสามสิบเก้าจ้ะ
ร้อยสามสิบเก้าเด้อน้องบีวัดแน่นอนนะครับเด้อร้อยสามสิบเก้าอืมเกือบฮอดร้อยสี่สิบ
วัดละจ้ะ จ้ะ
ร้อยสามสิบเก้าถือว่าเป็น งัวเลี้ยงนะที่ที่ที่
จ้ะ
ให้ลูกดีเหรอส่งลูกดีสีแดงอ่างทองใหญ่เด้อสูงร้อยสามสิบเก้าแข้งขาเพิ่นนี่ล่ะบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิจ้ะประกันให้
อืมบ่มีตำหนิเด้อครับประกันให้หางเงาลากดินเลยโอ้นะครับคุณนะครับลากเลย
จ้ะนมก็บ่มีติ่งจ้ะ
ถือว่าสวยโค่นหางเครื่องดำเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเป็นแม่โบ๊ทนะครับนี่ลูกสาวเพิ่นเด้อ อืมลูกตูมตาม
จ้ะงามจ้ะ
<laughs> สวยเด้อส่งลูกดีครับให้ลูกสีแดง เอาผสมแดงออกแดงละแม่โบ๊ทนี่เด้อเอาแข้งขาบ่มีตัวนี้ย่างให้เบิ่งแล้ว
จ้ะ
อืมนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์
กินหญ้าดีจ้ะ
นะครับกินยาเก้งกินยาเก้งนาเลี้ยงครับเอานาเลี้ยงเด้อคุณนะ นะครับอืมกำลังกินยาครับตื่นกล้องจักหน่อยว่าเป็นหยังครับอืมนะครับนี่กำลังกินยาเอาทายกินยาพี่น้องเบิ่งเลย นะครับ นี่ครับกินยานะครับ ถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ แม่นี่ นะครับ ขอบ เล็บดีครับเล็บดีเอาว่ามีตำหนิเด้อ เอาน้องบีไปไล่ลูกคนมาอยู่ครับ อืม แต่ว่าอ่างทองนี่ลึกครับลึก นะลึก นะครับลึกเลยเต้านมดีซีเดอร์เอาเรื่องได้
แม่โบ๊ทเพิ่นส่งลูกออกมาแดงงามดีจ้ะแม่นี่
แมนแม่โบทจะส่งลูกดีเนาะน้องบีเนาะให้ลูกสีแดงเลยตูมตามนะครับถือว่าลูกนี่สีได้เลยครับ
จ้ะ
สีเด้อ ไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นเอา
แข้งขาเนี่ยหนังก็ได้จ้ะขาใหญ่
เนื้อหนังได้เนาะอ่างทองเนื้อหนังหนังหนาดีเนาะอืมเอาถือว่าสมบูรณ์แล้วเด้อ ลูกสาวครับอยู่ที่ลูกสาวนะครับสูงลูกดีเอาหนาเลี้ยงห้าหมื่นเก้าเนาะน้องบีเนาะ
จ้า
ห้าหมื่นเก้าเอาพี่น้องอยากได้ นะครับ ทั้งเมดทั้งส่วนแม่สาว น้อย
จ้าสามหมื่นห้าพันบาท
อืมแม่สาวน้อย
จ้า
แล้วก็โคมแม่ลูก
ใบนี้ออกก่อน
ชาญบอลสันจำได้แล้ว
จ้า
ลูกที่สามแม่ที่สามนี่ตูมตาม
จ้า
เอาทั้งเมดทั้งส่วนน้องบีถ้าพี่น้องอ่าสนใจอยากได้ไปเลี้ยงบานี่ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปดจ้ะ
ศูนย์เก้าแปด
จ้ะสองสองหก
สองสองหก
หนึ่งสี่หนึ่งสาม
หนึ่งสี่หนึ่งสาม
จ้ะ
น้องบี
จ้ะ
จากบีบีฟาร์ม
จ้ะ
บ้าน
โนนปลาเข็ง
โนนปลาเข็ง
ตำบลภูเขาทอง
ตำบลภูเขาทอง
อำเภอหนองพอก
อำเภอหนองพอก
จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยโลไปส่งให้ฟรี
ส่งให้ฟรีจ้ะต่อรองได้จ้ะ
นอกนั่นก็ไปส่งให้มีรถส่ง
อ่าส่งให้คือกันจ้ะ
ไก่ก็ส่งให้แต่ว่าอาจจะขอค่าน้ำมันจักหน่อย
ไกลก็ส่งจ้ะ จ้ะถ้าถ้าถ้าบ่ต่อรองหลายก็บางเทื่อก็ส่งให้ฟรีนำก็ได้จ้ะ
อืม โอ้นะครับเอาเอาส่งฟรีเด้อเอา
จ้ะ
เอาพี่น้อยยังได้งัวเลี้ยงเด้อเอาส่งลูกดีๆทั้งสองแม่แหละครับเด้อครับแม่สาวเอาโทรมาเบอร์นี้เลย
จ้ะ
เบอร์อยู่ใต้คลิปด้วยครับเด้อ
ค่ะ
เอา
<laughs>
<laughs> เอาเบอร์นี้ เอาขอบคุณน้องบีหลายๆนะครับเด้อ
จ้าขอบคุณคือกันค่ะ
เอาขอบคุณครับ เอาพี่น้องอยากได้เด้อ นะครับก็ โทรมาครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับเอา วันนี้มาเยี่ยมฟาร์มของน้องบีนะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ